สวัสดีครับผมในคลิปวิดีโอนี้ฮะก็อยู่กับนับปอนะครับผมเซียนเบ็ดขาดนะครับก็ระหว่างที่พี่ตกปลาอย่างเพลิดเพลินนะฮะพี่ก็เหลือบไปเห็นนะมีคุณลุงนะคนหนึ่งนะครับพายเรือข้ามน้ำข้ามทะเลนะมาขายของนะฮะก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าลุงเขาขายอะไรนะครับก็มาดูของที่ลุงเขาขายกันนะครับก็มีเบ็ด มีเบ็ดหนึ่งคันนะครับผม เบ็ดอะไรเนี่ย เบ็ดลึกลับนะราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ฮะแล้วก็อันนี้นะครับผมเบ็ดไมดาสนะครับผมราคาอยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพัน นะครับผมอ่ะเดี๋ยวพี่ว่าจะอุดหนุนลุงเขาหน่อยนะครับ พี่ก็ได้ทำการอุดหนุนลุงไปแล้วเนาะดูลุงเขาดีใจดิทำหน้ายิ้ม แล้วก็ดูดิหัวประกายมากเลยครับ <laughs> หัววิบวับเลยนะอ่ะพี่อุดหนุนเขามาแล้วนะครับก็เดี๋ยวมาดูนะเบ็ดที่เราซื้อมาจากลุงนะครับผมมันบวกคุณสมบัติอะไรบ้างนะครับเบ็ดแรกเนาะอันนี้ความเร็วศูนย์นะครับผมบวกโชค สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะผู้ชมแล้วก็อะไรนะเพิ่มการควบคุมนะ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับผมแล้วก็ความยืดหยุ่นศูนย์นะฮะแล้วก็สามารถตกปลาได้สูงสุด ยี่สิบ กิโลกรัมฮะ อันนี้ passive ของเขานะคือได้รับพรจากอะไรนะแอดมินเนาะผู้คุ้มครองผู้ดูแลอะไรสักอย่างหนึ่งนี่นะครับ ปลาที่เราตกได้เนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะจะกลายเป็นปลา rainbow นะผู้ชม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะมีโอกาสได้ปลา rainbow ฮะแล้วก็อันนี้ ความเร็วเพิ่ม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมโชคลบ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมแล้วก็ควบคุมศูนย์ความยืดหยุ่นลบ ยี่สิบห้า ฮะ แล้วก็ สามารถแบกน้ำหนักปลาได้สูงสุด หนึ่งพัน กิโลนะผู้ชม ส่วน buff นะเขาเรียกอะไรนะ passive นะครับของเบ็ดอันนี้นะฮะก็ได้รับพรจากไมดาสนะครับ ก็มีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะที่ปลาเราที่ตกได้นะครับจะเป็นสีทองนะผู้ชมโอ้มาลองสวมใส่อันนี้ดูก่อนฮะพี่ว่าอันนี้น่าจะกังกว่านี้เนาะเพราะว่าราคาแค่ ห้าหมื่น ฮะ อ่ะมาลองดูกันนะครับผม หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะที่เราจะมีโอกาสได้ปลาสีทองฮะ อ่ะมา เดี๋ยวขอ ดูทำเลดีๆหน่อยแล้วกันนะครับ ทำเลดีๆน่าจะสักประมาณโซนตรงนี้นะครับโซนตรงนี้น่าจะมีปลาใหญ่ คิดว่านะคิดว่าชึบ ฟืดปั๊บ สมบูรณ์แบบขย่ง อ่ากินแล้ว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  ฟืด มาดูกันฮะปลาระดับไหน โอ้ยดึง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  ปุ๊บ มาแล้ว หกจุดหนึ่ง กิโลฮะไม่ใช่ปลาสีทองนะครับ ตั้ง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ ไม่ออกสีทองเลยเหรอ อยากเห็นกันนะฮะว่าสีทองเป็นไงนะครับ อ๋อกินแล้วกินแล้วละ มาฮะดึงดูฮะดึงดูฮือชุบ อัดสุดเลยดึงสุดเลยดึงสุดเลย โอ้ปลาตัวนี้ดื้อดื้อ อ่ะ ได้ปลาไอ้นี่มาครับผม ปลาแซลมอนฮะ เจ็ดจุดหก กิโล อ่ะกินละกินละ มาดูนะฮะ รอบนี้จะได้ปลาสีทองหรือเปล่านะ โอกาสต้อง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เอ้ยชื่อ มันเป็นสีทองไหมเนี่ย สีทองยังไงก่อน นี่ใช่ไหม ไม่เห็นมันเป็นสีทองเลยอะเอาลังธรรมดาใช้ไปก่อน ไม่เห็นมันเป็นสีทองเลยครับ อ่ะเดี๋ยวตรงนี้ขึ้นไปเก็บก่อนนะครับ อ่ะเก็บไปหมดแล้วนะครับ มาเดี๋ยวเราจะมาดูปลาที่เราตกได้ตรงนี้เนาะ ลองดูนะ เก็บได้กี่ตัวเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกอ่ะเก็บได้หกตัวนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันนะฮะ อุ้ยปลาทูน่าคีบน้ำเงินมาท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปตามหาปลาทูน่าคีบน้ำเงินนะครับผมด้วยเบ็ดใหม่สองอันนี้เนาะเบ็ดที่ได้รับพรจากไมดาสนะครับ ชึบชึบชึบ อืม ทองไหมไม่ทองครับผม ไม่ทองฮะ เดี๋ยวเรามาเบิกเรือกันนะครับผมไปโซนที่ปลาทูน่าชุกชุมนะครับ ด้วยเบ็ดสีทองอันใหม่ของเรา ชึบชึบ ปึ๊บ ไป โซนทูน่าเลย เดี๋ยวพี่ว่าจะตกอย่างละสิบตัวนะ ด้วยเบ็ดอันนี้นะครับเบ็ดไมดัส อ่ะตรงนี้ทูน่าชุกชุม มาลองดูนะฮะ ปึ๊บ นั่งท่าตกสบายมาก มาเบ็ดไมดัสนะครับ จะตกสักสิบตัว อ่ะกินละกินละกินละ เฮ้ยหูยดึงแรงดึงแรงดึงแรง เฮ้ยหลุดแน่เลยหลุดแน่เลย อุ้ยปลาตัวนี้ดื้อฮะ ควบคุมยากครับควบคุมยาก โอ้ยอย่างดื้อเลย อย่างดื้อเลย หลุดไหมเนี่ย โอ้โห ควบคุมยากครับ โอ้โหไปไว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 อึ๊บปุ๊บอุ้ย ได้ปลาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า หนึ่งร้อยแปดสิบห้าโลท่านผู้ชมแล้วเป็นปลาสีทองด้วยนะครับ นี่ โอ้ มาแล้วครับ มาตัวแรกก็ตึงเลยนะครับ อืม จะตกปลาทูน่าได้ปลาเข็มครับ อ่ะตัวแรกเปิดมาก็ทองเลยเนาะ อ๋อโอ้ ดึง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  โอ้ย โหดึงแรงมากท่านผู้ชม ดึงแรงมากครับ ปึ๊ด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 อืม โอ้ได้ปลาทองมาอีกแล้วครับน้ำหนัก สามจุดหนึ่ง กิโลฮะ เอ้ยแจ๋วจริงนะผู้ชมเบ็ดนี้ ไม่รู้ว่า ราคามันจะดีด้วยหรือเปล่านะครับเดี๋ยวตกสักสิบตัวเนาะแล้วก็ไปเช็คราคากันนะครับ อ่ะกินอีกแล้วกินอีกแล้ว ชึบปึ๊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 บอือหือโอ้ตัวนี้ดื้อตัวนี้ดื้อ หลุดแน่เลย หลุดแน่เลย หลุดแน่เลยครับ โอ้โหดูดิ มันดึงมามันดึงกลับครับ มามามานั่นแหละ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 อยู่แถวนี้แหละ จะไปไหนเรา อื้อ เก้าจุดเจ็ด กิโลปลาทองมาอีกแล้วครับ แจ๋วแจ๋วแจ๋วอ่ะต่อฮะ อุ๊ยกินแล้วกินแล้ว โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โหยังเถื่อน ปลาตัวนี้ยังเถื่อนดูดิโอ้หลุด โอ้เสียสถิติสามร้อยแปดสิบหกเลยครับ โอ้ปลาตัวนี้เถื่อนมาก กดตามไม่ทันเลยนะ โอ้เสียดายอะอยากรู้มันตัวใหญ่ขนาดไหนฮะดื้อขนาดนี้โอ้โห เสียสมาธิเลยหลุดไปตัวหนึ่งนะครับคอมโบเราหายเลยอะ คอมโบมาสามร้อยกว่าตัวนะครับ กินแล้วกินแล้วกินแล้ว กินแล้วกินแล้วแล้วโอ้โหโอ้ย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  ดึงแรง ดึงแรงโอเคอยู่ก่อน อยู่ฝั่งนี้ก่อน อยู่ฝั่งนี้ก่อนเออนั่นแหละ อ่ะ อย่าฟังอย่าฟังเออนั่นแหละนั่นแหละ เอา อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป ดูดู ดูดูดู ดูดู หลุด หลุด ท่านผู้ชม มันปลาอะไรนะมันดึงโหดขนาดนั้น อย่าให้จับได้นะอย่าให้จับได้นะ จะไปทำซาชิมิเลยนะ อืมกินละกินละ อ๋อตัวนี้ไม่โหดครับตัวนี้ดึงไม่โหด โหเมื่อกี้ดึงที อืมตัวเล็กไง เมื่อกี้ดึงทีแบบจากฝั่งนี้ไปฝั่งนู้นเลยอ่ะใครจะไปทัน กินละกินละ รอบนี้น่าจะตึงฮะดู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  อย่าดึงแรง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 อืม โอเค อ่ะกินละกินละ เฮ้ย ดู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  โอ้ตัวนี้ตัวนี้ตึงตัวนี้ตึงตัวนี้ตึง อืม มาแล้วโอ้โหตัวเล็ก อ่ะกินแล้วกินแล้ว ตัวนี้ตัวสุดท้ายแล้วของเบ็ดทองนะครับ มามาขอเกตหน่อยขอเกตหน่อย อย่าเพิ่งขึ้นอย่าเพิ่งขึ้นอย่าเพิ่งขึ้น อยู่สุดนานๆอยู่สุดนานๆ ปุ๊บ อือหือ ปลาแซลมอน ทำไมปลาแถวนี้มันดึงโหดจัง เอ้า เราว่าจะเปลี่ยนเบ็ด อ่ะมาลองเบ็ดนี้ดูบ้างนะครับผมมีโอกาสได้เป็นปลาเรนโบว์นะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตกสิบตัวน่าจะได้สักตัวนะปลาเรนโบว์นะครับ พี่รู้สึกว่าเบ็ดทองเมื่อกี้มันตกยากมากเลยนะครับ อ่ะกินละกินละกินละ เฮ้ยจุ๊บ อ่ะดึงลงมาดึงลงมา ดึงขึ้นเหรอ จุ๊บ อือหือ ไม่ใช่ปลาเรนโบว์ฮะต่อฮะ อ่ะกินละกินละกินละ เราจะตกจนกว่าจะได้ปลาเรนโบว์นะ โอ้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 หลอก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 มีหลอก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 ดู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  เอาอือหืออือหือ เหมือนวัดดวงอะลุ้นว่ามันจะไปทางไหนนะครับ อืม น้ำหนักอะไรนะ ปลาหมึกเหรอ ปึ๊บ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสีชมพูสีชมพู พลาดไม่ได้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  โอ้ยตัวนี้น่าจะเป็นมิติกนะครับ ตั้งใจสุดๆเลยบอกเลยตอนเนี้ย ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ปลาในตำนานนะครับน่าจะเป็นปลาระดับมิติกฮะแต่น้ำหนักแค่ ศูนย์จุดแปด กิโลนะครับ ถึงว่าจับง่าย แต่ไม่ใช่เรนโบว์นะ เรนโบว์ยังไม่ออกนะครับ อืมพ่อค้าเฮ้ย พ่อค้าไปเกาะซันสโตนแล้วนะครับ เมื่อกี้ไปเกาะแรก เดี๋ยวไปดูนะเดี๋ยวเราไปแวะไปดูก่อนนะครับอืม เรนโบว์ไหมโอ้ตัวแค่เนี้ย ศูนย์จุดหนึ่ง กิโล อ่ะจะตกจนกว่าจะได้นะครับเรนโบว์ เฮ้ย ดึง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  ดึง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  เฮ้ย ปุ๊บ โอ้ตัวแค่เนี้ย อ่ะกินละ ดึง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  ดึงฮะดึง ปุ๊บ อือหือ ยังไม่ได้ปลาเรนโบว์เลยท่านผู้ชม อ้าว หายไปละ ฝูงปลาทูน่านะครับ อ่ะเดี๋ยวเราแวะไปดูพ่อค้าหน่อยดีกว่า ซันสโตนนะครับ เผื่อจะมีเบ็ดดีๆอะไรมาขายอีก อ่ะพ่อค้าจอดอยู่ตรงนู้น ดูดิ มีเบ็ดใหม่อะไรปะ ไปดูกันฮะ เผื่อได้อุดหนุน อ่ะ ไม่มีครับ เบ็ดนี้เราซื้อมาแล้วเนาะ ใช่ปะ ใช่เบ็ดที่เราใช้ปะ ใช่ เบ็ด อาร์ จี บี นะครับ อ่ะ ใช่ครับ เบ็ดเดียวกันเลยครับ แต่เรายังไม่ได้ปลา อาร์ จี บี เลยอะ ตกแถวนี้มีปะ เออ พี่ลืมซื้อนี่ เขาเรียกว่าอะไรนะ เรดาร์นะครับ อืม กินละ ไม่ตึงเท่าไหร่ ชึบ ปลาอะไรอะ ปลาอะไรไม่รู้นะครับ หมายนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยนะครับ ไป เราเปลี่ยนหมายกันครับ อ่ะ กลับมาตกที่เกาะเดิมนะครับ เกาะเดิมของเรา อ่ะ แวะซื้อเรดาร์ด้วยเลยนะครับผม แปดพัน ของนี้ต้องมีนะครับ ต้องมี ต้องมีในครอบครอง เรดาร์ อ่ะ ตรงนี้ปลาเทราเนาะ เราเปิดใช้เรดาร์แล้ว อ่ะ เดี๋ยวออกทะเลดีกว่านะครับ ผมได้เรดาร์มาละ บริเวณนี้มีปลาใหญ่นะผู้ชม มีปลาซาดีนนะฮะ อ่ะ เล่นปลาซาดีนแล้วกัน อยากได้ปลา อาร์ จี บี ฮะ กินละ ตัวใหญ่มันไม่รู้นะ ปลาซาดีน น่าจะใหญ่นะ อ๋อ ตัวแค่เนี้ย ได้ ศูนย์จุดเจ็ด กิโลมาครับ กินละ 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 ปลาอะไรมา โอ้โห ศูนย์จุดหนึ่ง กิโล มองแทบไม่เห็น ปลาซาดีนหรือว่าอะไรเนี่ย ปลาซิว กินอีกแล้วนะครับ ดึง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  ฟิว ปลาแมคเครลฮะ น้ำหนัก สองจุดเก้า กิโล ยังไม่ได้ปลาเรนโบว์เลยนะท่านผู้ชม กินละ โอ้โห ตัวนี้ดึงแรงฮะ ตัวนี้ดึงแรง น่าจะใหญ่ อือหือใหญ่แน่ใหญ่แน่ตัวนี้ ดึงแรงขนาดนี้ อู้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้ากิโลฮะ ปลาทูน่าคีบน้ำเงินในตำนานด้วยฮะ อย่างแจ๋วเลยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้ากิโลเสียดายมันไม่เป็นสีลุงนะครับ
Later.
อ่ะท่านผู้ชมก็พี่เอาปลานะผมที่จับด้วยเบ็ดนะเบ็ดอันนี้นะผมเอามาให้ดูนะผลงานนะครับผมก็นี่เลยนะครับ ปลา อาร์ จี บี ฮะ นี่ครับตกด้วยเบ็ดนี้เนาะก็สำหรับเบ็ดนี้เนาะโอกาสได้ปลา อาร์ จี บี เนาะก็คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราจะได้ปลาที่แบบมีสีแบบนี้มานะครับ ดู เปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะครับ เหลืองเขียวฟ้า นี่นะครับ อืมแล้วก็มา ชมพูนะฮะ ยังสวยเลยท่านผู้ชม สวยจนไม่กล้าขายเลยนะครับ ดูแล้วก็เบ็ดต่อไปนะที่เราซื้อมาจากลุงเมื่อกี้นะครับ ก็จะมีเบ็ดอันนี้ นี่ นี่ฮะเบ็ดอันนี้ครับ ได้รับพรจากไมดาสนะก็ถ้าเราใช้เบ็ดนี้นะมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่เราจะตกได้ปลา สีทองฮะ Golden Fish ฮะปลาสีทอง เป็นปลาแบบนี้เนาะ อ่ะก็ไปหาซื้อก็ได้นะถ้าเห็นคุณลุงแจวเรือมาก็ช่วยลุงแกอุดหนุนหน่อยเนาะ